พบกับผม Toze Channel ครับ กับโคราชชาร์เจอร์ตอนนี้ผมอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด Korat กำลังจะขึ้น บันไดเลื่อน ขั้นยาวขั้นสูงขั้นสุดยอดกับเครื่องบินลำนี้ด้วยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา อ่ะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วมาเลยครับ โอเค สูงมากครับเนี่ยตอนนี้ ตั้งแต่ชั้น โอ้โห ฝรั่งเศส มาอังกฤษนะ ปารีส มาลอนดอนเนี่ยครับเนี่ยครับ โอ้โห Terminal ยี่สิบเอ็ด Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลย ใช่ครับ ใช่ ใช่ แล้วก็เนี่ยครับ ใช่ มีทหารด้วยนะ ทหารอังกฤษได้แหละ Transport for London นะครับ โอ้โห ข้ามอีกชั้นหนึ่งมา โอ้โห ชั้นแบบ เส้นบูแล้วมาโตเกียวเลยครับ โอ้โห โอเค ได้ โตเกียว แล้วจะมีจักรยานด้วย ใช่ แล้วก็จริงๆต่อไปซานฟรานซิสโกก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมลงกลับปารีสดีกว่า ใช่ ก็เป็นการเช็คดูเนอะว่าขึ้นมาบนเนี้ย แล้วลงกลับไปอีกทีอะใช้เวลาเท่าไหร่ อ่ะ ตามลงไปเลยครับ อ้อนี่นะโอเคจะขึ้นมาใหม่ ใช่ นี่ครับ ใช่ ถ้าหันหลังลงนี่อันตรายมากนะ หันหลังลงนี่อันตรายมากบอกไว้ก่อน <chuckles> อ่า ใช่ Terminal ยี่สิบเอ็ด Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอเค เรากำลังลงมาข้างล่าง อ่า โอเค อ่ะ ต่อ โอ้ใต้ท้องเครื่องมีคำว่า Terminal ด้วยนะครับ ใช่ กำลังลง ข้างๆนี้มีโรงแรม Center Point ข้างหน้าเป็นโรงแรม Fortune อ่า นะครับผม ได้ นี่ครับ ถึงปารีสแล้วครับ โอเคครับ ออกจากห้างแล้ว เกตหนึ่ง ใช่ใช่ ใช้เวลา รวดเร็วมากครับ ภายในสามนาทีก็เสร็จแล้ว นี่ครับ แล้วจบที่ตรงนี้ อ่า นี่ ซึ่งตรงนี้มีมานานแล้วแหละ นะครับ คนจะเดินผ่านเรื่อยๆอยู่ โอเคครับ และในมือของเด็กอ่ะถือตุ๊กตาหมีด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา เออ อ่า นี่เหรอ เฮ้ <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลย อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ อยู่ตรง gate หนึ่งนะครับ ถ้าใครจะลองขึ้นบันไดแบบสามชั้นรวดอะไรเงี้ยอยู่ตรง gate หนึ่งนะครับ โอเคครับ Terminal Twenty One Korat ครับ